ครับสวัสดีครับกิติครับตอนนี้อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรครับอีกวันหนึ่งครับที่อยู่โครงการรับสร้างบ้านของพี่พะเยาเดี๋ยวนี้คือน้องส้มน้องส้มมีหลังที่สองแนะนำให้อาหลังที่สอง
ค่ะ ค่ะ หลังที่สองเชิญเลยค่ะ
โอเคครับไป
อยู่ด้านโน้นค่ะ
หลังนู้นชื่อทรงอะไรฮะ
อันนั้นปั้นหยาระเบียงข้างเหมือนกันค่ะ แต่ต่างกันที่ฝาฝานั้นจะเป็นฝาบางใบค่ะ
เหรอ ออกฝาบางใบนะ
ใช่
น้องส้มครับบ้านหลังนี้ทรงอะไรครับ
ปั้นหยาระเบียงข้างเหมือนกันค่ะ
ปั้นหยาระเบียงข้าง
ใช่
ครับหลังเมื่อกี้คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันค่ะ
แต่ว่านี่ทำพื้นที่เป็นแบบคือระเบียงน้อย
ค่ะระเบียงน้อยเน้นตัวห้อง
แต่ว่า เน้นตัวห้องอ่ะเราดูข้างๆก่อน
ใช่ ได้
ตรงนี้คือซุ้ม
ซุ้มหว่า
โอ้โหศาลาเออซุ้มบันไดโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมดูนะ
ค่ะ
ลูกเล่นนะคือในจังหวัดกำแพงเพชรนะ พี่พะเยาเนี่ยจะทำแตกต่างกับเจ้าอื่นนะท่านผู้ชมดูนะคือดูแล้วแบบคลาสสิกมากสวยด้วย นะฮะแล้วก็นี่คือเล่นแบบไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะเหมือนคล้ายๆทรงไทยเลยนะอ่าผมให้ดูข้างๆบ้านนิดหนึ่งน้องส้มบรรยายนิดหนึ่ง
ด้านข้างเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นผนังบางใบ
อ้าวอ้าวท่านผู้ชมดูจำได้ไหมจำได้ไหมพี่พะเยาทำโอ้โหหลังนี้คือ ข้าวบางใบ
ค่ะ
ข้าวลิ่ม
ค่ะ
อ่าสวยมากท่านผู้ชมแผ่นหนาเท่าไหร่อ่าความหนาเท่าไหร่น่ะสิบนิ้วได้ไหม
เอ่อขนาดเนี่ยไม่ถึงค่ะ ประมาณหน้าเจ็ดหน้าแปด
หน้าเจ็ดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าท่านผู้ชมดูนะฮะสวยมากเลย ข้าวบางใบนะผมมาส่องอีกโอ้โหมุมกว้างนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่าแสงแดดมันจะแยงแยงนิดๆนะฮะโอเคนะครับ บางใบลวดลายสวยมากเลยท่านผู้ชมดูนะครับ เสาหน้าอะไร
เสาก็จะเป็นหน้าเจ็ดค่ะ
เสาหน้าเจ็ดเสาใหญ่
เสาใหญ่
ใหญ่มากสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงสองเมตรยี่สิบเช่นกันค่ะ
สองเมตรยี่สิบ
ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้มีกี่เสาเนี่ย
ประมาณสิบสอง สิบสองต้นรวมกับซุ้มบันไดก็เป็นสิบสี่ต้นค่ะ
สิบสองต้น รวมซุ้มบันไดก็ประมาณสิบสี่
ใช่ค่ะ
ครับผม
รอบในก็วางถี่เช่นเคยนะคะ
นะ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดูนะคือผมให้ดูรอดก่อน ท่านผู้ชมดูนะฮะอันนี้คือเส
ค่ะ
นะ แกะ ลวดลายเสร็จแล้วมาดูรอดครับกลึงเรียบร้อยเลยครับกลึงแบบมนสวยของพี่พะเยาเนี่ยวันก่อนผมไปส่งที่ อ่า
รามอินทรา
รามอินทราแบบนี้เลยครับแต่ว่ามันต่ำอยู่
ค่ะ
กลึงขอบเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมคือออกมาสวยงามดูข้างใต้ถุนบ้านก็คือสะอาดตานะฮะ แล้วก็ อันนี้ แต่ละห้องก็คือ
ลดระดับตามตัวห้องค่ะ
อ๋อคือมันต่างระดับนะท่านผู้ชมดูนะต่างระดับอยู่
ใช่ค่ะต่างระดับ
นะ โอเคครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะน้องส้มไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝาบังใบฝาเข้าริมแบบนี้สวยงามมากท่านผู้ชมจะนานๆจะเห็นสักเจ้าหนึ่งส่วนมากจะทับ่ซ้อน
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ถ้านอนแบบนี้ทับซ้อนนะ นะนี่คือบ้านทรงปั้นหยา
ระเบียงข้าง
ระเบียงข้างอ่ะโอเคครับอาจจะมุมอาจจะแสงแยงฮะฝั่งนี้
ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้งหมดเลยค่ะ
อ่อนฝั่งนี้คือห้องนอนหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปภายในดูภายในตัวบ้านดีกว่าน้องส้ม
ค่ะ ข้างหน้าก็จะมีลูกเล่นนะคะ
อ่านี่คือ
ลูกเล่นเป็นมุกมีมุก
อ๋อมีมุกยื่นอีก
อ่ามีมุกยื่นออกมา
มียืดออกมาอีกแล้วก็หลังคา
ห้าสิบเซนใช่ค่ะ
หลบออกมาหลังคามุงด้วยกระเบื้องเดือหลอนคู่แล้วก็ทำหลบออกมา
ใช่ค่ะเป็นหลังคา ค่ะ ใช่ค่ะ
ทรงปั้นหยา จะเรียกมุกก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ปั้นหยา
ปัญญาหน้ามุกก็ได้
ปัญญาหน้ามุกก็ได้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าอ่ะน้องส้มพาขึ้นไปข้างบนหน่อย
ค่ะมาก็จะเจอบันไดสามขั้นนะคะ ก่อนจะขึ้นชั้นพัก ขึ้นมานี่จะเป็นชั้นพักมีระเบียงอ่ามีมานั่งตัว L
อืม
ค่ะ
มานั่งตัว L
ใช่เสานี่ก็จะเป็นเสายาวเหมือนอย่างหลังก่อนนี่
ครับผมเสาสูงมากเลย
ค่ะ เสาสูงเลยเป็นเสายาวรวดเดียวค่ะ
อ่านี่คือฝ้าเพดานตรง
ค่ะเป็นฝ้าหลุมสี่เหลี่ยม
สวยงามมากครับท่านผู้ชมข้าวบางใบเหมือนกับฝาบ้านเมื่อกี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ไม้แผ่นใหญ่เพิ่งรู้ว่าไม้แผ่นใหญ่ข้าวบางใบในสวยนะท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับถ้าใครอยากได้ก็โอ้โหโทรมาเลยโทรก่อนได้ก่อน อ่านี่ขึ้นบันไดวนขวา
ไป อ่าค่ะจะเป็นบันไดห้าขั้นค่ะ
บันไดห้าขั้นบันได
ใช่
เสร็จแล้วขึ้นมาถึงเจอระเบียงครับ
ค่ะระเบียงระเบียงขนาดสามคูณสองเมตรนะคะ
สามคูณสองเมตรนะท่านผู้ชมดูนะครับ มีมานั่งอยู่ด้านหน้า ประมาณเมตรเท่าไหร่เมตรยี่สิบ
อันนี้ประมาณสองเมตรค่ะ
ได้เหรอ
ใช่ประมาณสองเมตร
อ่านี่ประมาณสองเมตรและฝั่งนี้สองเมตรด้วย
สองฝั่งนี้ก็สองเมตรค่ะ
สองนี้สองเมตรครับแล้วก็ทำตัวมานั่งในยื่นออกไปข้างนอกตัวบ้านเนาะ
ใช่ ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมดูนะฮะผมอย่าเพิ่งเข้าไปข้างในดูชายคานะมันลงข้างๆหน่อยนะเอาดูนะ นะข้าวบางใบหมดเลย สวยงามไหมครับอ้าวดู ประตูนิดนึง
ค่ะประตูเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ
โอ้โหสไลด์ปิดอีกทีปิดอีกที อ้าวน้องส้มหลบนิดนึงโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมดู คลาสสิกมากเลยประตู แล้วก็ดูขอบด้านนอกฮะข้าวบางใบกลมกลืนกับประตูเลยนะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะ โอ้สไลด์เลยน้องส้มพาชมด้านในเลยนี่ฮะ
ได้ค่ะ ด้านในเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ
ฝุ่นจับนิดนึงเนาะแต่ว่าเป็นไม้แผ่นใหญ่มากท่านผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ
แผ่นใหญ่แล้วก็แผ่นเดียวไม่มีการต่อแม้แต่ชิ้นเดียวเลย
ใช่ค่ะเป็นไม้ยาวตลอดเลย
ครับตรงนี้ทำเป็นห้องรับแขก
ค่ะขนาดสามคูณสี่เมตรนะคะ
สามคูณสี่เมตรนะฮะ
มีหน้าต่างสองช่อง
ถือว่าใหญ่ หน้าต่างวีโก้ดันออกข้างนอก
ค่ะ
อ่าสามช่องสอง อ่าหนึ่งช่องสามบานอ่าเรียกอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ ฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบ นี่ฮะท่านผู้ชมผมซูมช้าๆแล้วฮะแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปที่นานสิบเกินสิบนาทีเลยลูกค้าจะเบื่อ นะเพื่อนๆจะเบื่อแต่ว่า มันจำเป็นจริงๆครับคือความสวยแล้วก็ขวาห้องน้ำใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่ค่ะนี่เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำดันเข้าไปดูขวานะฮะดูขวาคือแนวตั้งนะครับท่านผู้ชม
แนวตั้งยาวเลยค่ะเป็นฝายาว
บังใบนะครับเหมือนกับข้างนอกก็คือบังใบเหมือนกันแต่แนวนอน
ค่ะ
ข้างในแนวตั้งข้างนอกแนวนอนบังใบครับ
แนวตั้ง
เออก็เปิดประตูไปห้องน้ำกว้างเท่าไหร่เนี่ยห้องน้ำ
สามคูณสองเมตรค่ะ
สามคูณสองถือว่าใหญ่มืดไปหน่อยนึงไม่ว่านะท่านผู้ชม
ค่ะ ไปหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ติดไฟค่ะ
โอเคครับฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบอย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะอาจจะมืดก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านที่ยังไม่ใช้ไฟก็อย่างนี้นะครับ
เปิดเข้ามาก็นี้
อยู่ในห้องรับแขกเนี่ยมีห้องสองห้องเลยประตูสองช่องอยู่ติดกันสองห้องใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ สองห้องค่ะ
อ่ะเปิดลองสไลด์ประตูให้ดูหน่อย
นี่จะเป็นบานสไลด์
โอ้โหดูครับเป็นลูกฟักแกะก็ลงไปในเนื้อไม้นะครับเป็นลูกฟักเป็นลูกเขาเรียกว่าวงพระจันทร์ไหมครึ่งวง
ค่ะ บางแคปซูลค่ะบางคนก็เรียกแคปซูล
แคปซูลเนาะโอเคลูกเล่นช่วงบนช่วงล่างก็ต่างกันนิดนึง
ใช่
อ้าวสไลด์ไม่ติดขัดเลยใช่ไหมโอเคครับไปข้างในน้องส้มเข้านำไปเลย
อันนี้จะเป็นห้องนอนขนาดสามคูณสี่เมตร
ห้องนอนนี่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะสามคูณสี่เมตรน้องส้มบอก ไม้แผ่นเดียวโอ้โห
ไม้แผ่นเดียวค่ะ
แผ่นใหญ่สิบสองหรือสิบห้าเนี่ย
อ่าอันนี้จะเป็นหน้าสิบสองค่ะ
หน้าสิบ สิบสิบสองประมาณนั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมมุมมืดไปนิดนึง นะฮะ
สังเกตดูอันนี้จะไม่เห็นสายไฟเลย
อ๋อนี่เก็บเก็บสายไฟไว้ในขวาบ้าน
เพราะว่าใช่ เป็นฝาสองชั้นใช่ค่ะ
ครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมบังใบ แนวตั้งนะฮะแนวตั้งขึ้นไปแล้วก็รายละเอียดรอบห้องอย่างที่ เพื่อนๆเห็นนะครับผมก็พยายามซูมให้ดูให้หมด อ่า หน้าต่างเนี่ยลูกเล่นเยอะจังกระจกนะน้องส้มนะ อ่าลูกเล่น
ใช่ค่ะ
อ่า
จะมีกระจกหลายช่องเพิ่มความสว่างให้ห้องค่ะ
ครับผมนี่ฮะดูฝ้าเพดานนะเขาติดไฟไว้เรียบร้อยนี่คือข้อตกลงกับเจ้าของโครงการนะครับว่าติดไฟให้
ค่ะ
อ่าไฟ
ไฟนี้จะเป็นดาวไลท์
ดาวไลท์อยู่เป็นจุดๆอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ
แล้วก็จะมีโคมตรงกลางด้วยค่ะ
นะ นี่ฮะตามขอบตามอะไรผมให้ดูตามมุมตามมุมเสานะท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะรายละเอียดโอ้โหเก็บละเอียดจริงๆฮะพะเยาค้าไม้ในจังหวัดกำแพงเพชร ผมเองก็มาถ่ายหลายครั้งแล้วก็อยากให้เพื่อนๆน่ะตัดสินใจในการซื้อบ้านนะครับพี่พะเยาเนี่ย ก็อยู่ในวงการนะโอ้โหนานแล้วเนาะโอ้น้องส้มยืนยันอ้าวฝ้าเพดานน้องส้มอธิบายเลยฮะ
นาน ก็เป็นแปดเหลี่ยมใยแมงมุมหรือ
อืม
อ่าหรือบางคนก็ไปเรียกว่าวงกลมก็ได้ค่ะวงกลมแบบเหลี่ยมก็ได้
ติดไฟ โอ้ สวยจริงๆนะท่านผู้ชมคือแกทำละเอียด
หน้าไม้จะเท่ากันทุกแผ่น
เออนั่น นะสวยมากนะผมพยายามซูมช้าๆแล้วนะท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือไฟ เรียกไฟอะไรน้องส้มเนี่ย
ไฟโคมค่ะ
ไฟโฟมนะเดี๋ยวเรียกว่าซาลาเปาก็ไม่ใช่นะ
อ่าแยกซาลาเปาก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะแล้วแต่คนเรียก
อ่าน้องส้มไปอีกห้องหนึ่งฮะ
อ่าแล้วก็อีกห้องหนึ่งห้องนั้นขนาดสามคูณสี่จุดห้า
อ่าอ่าไปอีกห้องหนึ่ง
นี่ก็เป็นบานเลื่อนเหมือนกัน
อ้าวเลื่อนปิดหน่อยอ้าวโอเคสวยงามลื่นไหลไม่ติดขัดท่านผู้ชม โอ้โหสวยจริงๆครับเพิ่งเห็นบ้านหลังนี้สวยจริงๆนะท่านผู้ชมโทรก่อนได้ก่อนนะครับ นะถ้าใครเอาไปก่อนก็รอรับทำตามออเดอร์นะครับเอาแบบหลังนี้เลยนะท่านผู้ชมไปอ่าทีมานอ่าน้องส้มเปิดหมดแล้วเพื่อลูกค้าไอ้สว่างเห็นแบบมุมฮะ นี่ขนาดเปิดหมดนะนะ
ค่ะ อ่า
โอเคครับอ้าวดูฝาบ้านฝาห้องที่มันเชื่อมต่อกัน กั้นห้องนะครับบางใบ
ฝาใบ
บางใบนี่คือฝั่งนู้นก็
มีฝาชั้นหนึ่งฝั่งนี้ก็มีฝาอีกชั้นหนึ่ง
มีฝาชั้นหนึ่ง โอเคครับเข้าใจนะลูกค้าคงเข้าใจที่น้องส้มพูดนะครับ
อันนี้จะเป็นช่องสวิตนะคะข้างบน
อ่านี่ช่อง service นะฮะเอาไว้
อ่าไว้ให้ลูกค้าดูแลสายไฟ
อ่า
อ่าดูแลไฟข้างบน
ครับผมโอ้โหสวยจริงท่านผู้ชมอย่าเพิ่งดูเพดานนะบอกว่าดูฝาบ้านก่อนแล้วหน้าต่างทำมุกยื่นออกไป
ใช่ยื่นออกไปอีกห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนกลาย
ขนาดห้องสามคูณสี่จุดห้าเมตร
ขนาดห้องสาม
ค่ะ
คูณสี่จุด
สี่จุดห้าเมตรใช่ค่ะใช่ค่ะ
สี่เมตรครึ่งพูดได้ง่ายครับโอเคครับใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใหญ่กว่าค่ะ
เพราะไอ้ตรงนู้นไม่ได้ยื่นมุกนะอันนี้ยื่นมุกออกมาห้าสิบเซนโอเคครับทีนี้น้องส้มอธิบายเลยฮะเอาอธิบายแทนอาเลยอาจะเป็นคนส่องดูตามในกล้องแล้วพูดเลย
ใช่ไม่มี ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้ใช่อันนี้จะเป็นการเก็บกุค่ะเข้ามุมเสานะคะ
อืม
อ่า
แล้ว
จะต้องมีการเข้าสี่สิบห้าหมดเก็บรายละเอียดหมดไม่ให้ขี้ฝุ่นขี้ผงแมลงเข้า
โอ้โหดูนะท่านผู้ชมดูนะฮะอ้าวน้องส้มบรรยายเลยลูก
ใช่ ค่ะ ฝ้านี่ก็จะเป็นฝ้าใยแมงมุมค่ะ
กว้าใหญ่แมงมุมแต่ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ
หน้าไม้นี่จะต้องเท่ากันหมดฝ้าใยแมง
อ่านั่นเห็นไหมฮะ
เพื่อจะให้สวย
นี่ฮะ
อ่าจะต้องมีการเข้าลิ้นบังใบให้เรียบร้อยลูกค้าซื้อไปนี่สามารถติดแอร์ได้ทุกหลังเลยค่ะ
พะเยาของแท้เลย อ๋อโอเคครับอันทีนี้มาดูตรงกลางโหคลาสสิกมากเลยท่านผู้ชมดูนะครับอ่าผมจะซูม
ตรงกลางก็จะเป็นหลุมค่ะฝ้าหลุม
หลุมไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดสวยพอเหมาะ
ค่ะ
ครับผมไม่เกะกะสายตาในการมอง่
ใช
ฝ้าเพดานแล้วมองหัวไฟโอ้สบายตาเลยครับจากพื้นเนี่ยน้องส้มบอกได้ไหมที่เรายืนเนี่ย
จากพื้นถึงฝ้าเหรอคะ
จากพื้นข้างล่างนะขึ้นไปข้างบนน่ะฝ้าเพดาน
อ๋อประมาณสองเมตรห้าสิบค่ะ
สองเมตรห้าสิบก็โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
พอสบายตานะครับไม่เกะกะนะฮะ โล่งโปร่ง
ค่ะ
โอเคครับอ่ะน้องส้มไปเราไปสรุปข้างนอกดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับน้องส้มครับสรุปบ้านหลังนี้ให้อาหน่อยลูก
ค่ะ ค่ะสรุปนะคะบ้านหลังนี้ขนาดหกเมตรค่ะลึกไปแปดเมตรนะคะประกอบด้วยห้องนอนสองห้องขนาดสามคูณสี่เมตรหนึ่งห้องแล้วก็สามคูณสี่จุดห้าเมตรหนึ่งห้อง
อืม อืม
ห้องโถงหนึ่งห้องนะคะขนาดสามคูณสี่เมตรแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องขนาดสามคูณสองเมตรมีระเบียงหน้าสามคูณสองเมตรแล้วก็มีในส่วนของซุ้มบันไดสองคูณสองเมตร
ครับ
พร้อมกับยกสูงสองเมตรยี่สิบค่ะ
ครับสรุปว่าสอง ห้องนอน
สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงแล้วก็หนึ่งซุ้มค่ะ
หนึ่งรับ โอ้โหครับถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่นะฮะใหญ่มากแล้วก็มีห้องน้ำด้วย
ใหญ่ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนราคาเดี๋ยวดูในคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่หน้าคลิปวิดีโอน้องส้มครับบอกรายละเอียดถ้าลูกลูกค้าบอกอยากจะมาดูจังเลย
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพนะคะก็เอ่อชี้พิกัดมาที่ ด่านตาชั่งกำแพงเพชรนะคะ อยู่ห่างจากด่านตาชั่งกำแพงเพชรประมาณสักแปดร้อยโล
อืม อืม
อ่าแปดร้อยเมตรพูดผิดค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้ามาจากตัวเมืองกำแพงเพชรนะคะ ก็ห่างจากตัวเมืองกำแพงเพชรประมาณสักสิบแปดกิโลค่ะ หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถโทรถามสอบถามทางได้อ่าค่ะ
อืม อืมครับผม โอเคครับ นี่คือข้อมูลส่งฟรีกิโลอีกนิดหนึ่ง
ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลค่ะถ้าลูกค้าอยู่ไม่เกินนี้ส่งให้ฟรี
ครับโอเค
ภาคเหนือส่งฟรีนะคะอ่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยส่งฟรีค่ะ
เอ่อโอเค โอเค ลงใต้นี่ไปไหมเนี่ยลูกค้าต้องการอ่ะ
ไป ไปค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมาคุยกัน อ่าเรื่องระยะทางนะคะ
อืม
มาคุยกันค่ะ
โอเคครับนี่คือบ้านทรงปั้นหยาของพะเยาค้าไม้ซึ่งกิติก็ออกมาลงไว้ในช่อง
ค่ะ
Channel ให้มากที่สุดให้เป็นทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าใครต้องการบ้านพะเยาค้าไม้ก็พยายามดูช่อง ThaiTime Channel กด subscribe
ค่ะ ค่ะ
สั่นกระดิ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็
ฝากติดตามช่องThaiTime Channel ด้วยนะคะ
ครับ วันนี้เราลาลูกค้าดีกว่า โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ